คลองแม่ข่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียแล้วนะคะ
อืม ครับผม
เรื่องของผู้ที่อาศัยอยู่ริมคลองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องแก้ไขเช่นเดียวกันค่ะ โดยล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมมีการเดินหน้าสร้างความเข้าใจ รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน มีการเปิดเวทีขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อจะร่วมกันแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนรุกล้ำคลองแม่ข่าค่ะ ที่วัดโลกโมรี อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะทำงานด้านการจัดการที่อยู่อาศัย ร่วมกันเปิดเวทีสร้างความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย ชุมชนริมคลองแม่ข่า ในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจาก 18 ชุมชนนะคะ เป้าหมายนั้นตั้งไว้อยู่ที่ 24 ชุมชนด้วยกันค่ะ
จากการร่วมกิจกรรมนะครับก็พบว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองแม่ข่ายังมีข้อกังวลใจต่อการพัฒนาคลองแม่ข่าเช่นกลัวไม่มีที่อยู่อาศัยประกอบกับมีอายุมากแล้วและมีรายได้น้อยไม่อยากเป็นหนี้ต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยรองรับนะครับในกรณีที่จำเป็นต้องย้ายออกจากพื้นที่และอยากเห็นให้เป็นรูปแบบและขอบเขตที่อยู่อาศัยใหม่ที่ชัดเจนเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับที่พักได้ครับขณะเดียวกันก็มีการเสนอขอที่พักอาศัยในพื้นที่เดิมโดยปรับเปลี่ยนที่พักให้เหมาะสมกับพื้นที่แทนการรื้อถอนโครงสร้างที่พักทั้งหมดแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ต้องคำนึงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่อาศัยริมคลองด้วยนะครับซึ่งประชาชนพร้อมให้ความร่วมมือกับส่วนราชการในการแก้ไขปัญหาด้วยครับ
แน่นอนว่าความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในวันนี้นะคะ คณะทำงานจะมีการรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปประกอบการพิจารณาดำเนินงานต่อไปค่ะ โดยจะเปิดเวทีสร้างความเข้าใจให้กับชุมชนที่เหลืออีกครั้งในสัปดาห์หน้า เพื่อจะให้ครอบคลุมตามเป้าหมายทั้งหมดก็คือ 24 ชุมชน หลังจากนั้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ จะเริ่มลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ร่วมกับผู้แทนชุมชน จากนั้นก็จะนำมาร่วมกันวิเคราะห์ แล้วก็วางแนวทางในการแก้ไขปัญหากันต่อไปค่ะ